สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ Aerox คันนี้อย่างใหม่ครับคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยนะฮะสีเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับว่าใหม่แล้วนะแต่จดทะเบียนเนี่ยกลางปี หกเจ็ด นะครับหรือปีนี้นี่นั่นเองนะฮะสองพันยี่สิบเจ็ดไอ้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสองพันยี่สิบสี่ นะฮะใหม่มากๆรถพันโลนะครับกุญแจแท้ครบสองดอก book service มีครบและเข้าศูนย์ด้วยนะฮะตอนพันโลคันนี้ต้องบอกว่ากริปเลยจริงๆนะครับผมใครที่ตามหา Aerox อยู่นะครับราคาเร้าใจราคายังกับ พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่าเก่าเลยนะฮะแต่ว่าได้เทคโนโลยีใหม่นะครับอ่าได้เป็น Aerox โฉมใหม่ด้วยนะครับผมนี่คุณดูแถบสียางนี่ฮะใหม่กิฟเลยนะครับผมรถเนี่ยเป็นรถสองมือจริงๆมือเดียวนะครับแต่ว่าเราไปปิดยอดนะฮะปิดยอดแล้วก็โอนเป็นคนของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นมือที่สองนะเพื่อสะดวกในการเรื่องดูแลเอกสารนะครับผมนะแข็งเครื่องสวยใสใหม่กิฟนะครับนี่คุณดูตรงนี้ดิฮะไม่มีขี้เกลือเลยอะใหม่จริงๆครับเพราะรถเนี่ยมันหลักเดือนเท่านั้นเองครับแข็งเครื่องสปงสปริงอะไรพวกนี้ใหม่หมดยางในจิกเด้งเลยนะฮะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างท่อเสียเดิมโรงงานสวยสวิงอาร์มเงาแวบใสกิฟนะครับผมริ้วรอยถ้าไม่มีอาจจะมีบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานอย่างเช่นเนี่ยเวลาซ้อนแล้วโดนบ้างนะครับอันนี้ไม่แน่ใจขัดออกไหมแต่ก็ให้ดูกันแบบดิบๆกันไปเลยนะครับว่ารถเนี่ยสวยไม่มีล้มชนแปะมาใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพนี่เลี่ยมเลยนะฮะอ่ะมาดูดิสเบรกกันครับหัวน็อตข้างในยังใสอยู่เลยข้างนอกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับกริปเลย mark เดิมยังอยู่ครบหัวน็อตไม่เคยรูดไม่เคยไขนะครับอ่าแล้วก็ดิสเบรกนะใสๆเลยนะครับผมลายตามขวางก็ยังมีนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว เอส ที ดี Standard นะครับ Simple is Best แน่นอนนะฮะระบบไม่มีอะไรยุ่งยาก อืมต้องบอกว่างี้ระบบไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วรถก็สวยนะครับผมนะอ่ะมาดูดีกว่าตัวนี้เนี่ยมาให้ความรู้กันนิดนึงนะครับว่ามันพัฒนาจากตัวเดิมกันไปยังไงนะครับ Aerox เนี่ยจะมีทั้งทั้งหมดสาม gen อ่าทั้งหมดสามสไตล์นะครับการออกรถมือหนึ่งเนี่ยมันจะมี เอส ที ดี คือ Standard นะครับก็คือไม่มีอะไรเลยกุญแจธรรมดานะครับโช้คธรรมดาแต่ว่าใครที่เน้นใช้งานธรรมดาทั่วไปตัวนี้คุ้มค่าที่สุดนะครับสองคือตัว R ตัว R ตัว Sport เนี่ยตัวโช้คหลังเขาจะให้มาเป็นตัว sub tank จะแข็งกระด้างนิดนึงนะครับใครที่ไม่ชอบความแข็งกระด้างอย่าเล่นตัว R และตัวสุดท้ายตัว Top เอ บี เอส ซึ่งจะเป็นตัว Keyless นะครับพอเป็นตัว Keyless ปุ๊บมี เอ บี เอส มาให้ด้วยแต่โช้คจะเป็นกลับเป็นโช้คธรรมดาเหมือนเดิมนะครับผมเพราะมันเน้นนุ่มนวลนะฮะอ่ะก็ราคาก็จะแพงกว่ากันไปพอสมควรนะครับอ่ะทีนี้ใครที่หารถเอาไว้ใช้งานแล้วแบบงบประมาณที่มันไม่ต้องแพงมากนะครับแล้วยิ่งมาเป็นมือสองเนี่ยในร้าน Wolfper Bike เนี่ยราคาคุ้มค่ามากๆอยู่แล้วนะครับก็แนะนำว่าให้ดูตัวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาเทียบสเปคกันนะครับตัวนี้กุญแจธรรมดาจริงแต่อย่าลืมนะครับเวลาจะแชร์อะไรพวกนี้นะฮะเราแบ่งกุญแจอีกดอกหนึ่งไปให้แม่บ้านได้นะครับง่ายได้ book service มีเข้าศูนย์ทุกระยะมีประกันศูนย์อยู่ด้วยนะคันนี้นะฮะเราวิ่งมาแค่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเท่านั้นสภาพรถนี่คือสดใหม่มากนะครับอ่ะแล้วก็ตัวไฟหน้านะของเขานะฮะจะให้มาเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วมี Daytime Running Light สวยงามแบบนี้เลยตอนกลางคืนส่องสว่างชัดเจนปลอดภัยแน่นอนนะฮะล้อแม็กนะครับผมนี่ขอบสิบสี่นะครับบึบบับใหญ่มากๆนะคุณผู้ชมนะมีอ่ายาง tubeless ด้วยเป็นยาง tubeless ก็คือไม่ต้องกลัวตะปูนะครับโดนตะปูตำหรืออะไรพวกนี้สามารถปะสตรีมได้นะครับหรือว่าเติมลมแล้วบดไปก่อนได้นะฮะเติมน้ำมันตรงนี้นะครับแทบไม่ต้องลุกเลยทีเดียวนะฮะแล้วหน้าปัดหน้าจออัปเกรดมาใหม่นะครับเป็น แอล ซี ดี ที่ไม่มีรูตรงกลางไม่มีปุ่มตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นน้ำจะเข้าได้ยากนะครับคือเป็นการแก้ปัญหาจากตัว generation ที่แล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจับรอยเสียให้ดูนะ เครื่องเย็นๆเลยนะครับผม นี่ฮะไม่ใช้ไดสตาร์ทแล้วกดแล้วตึ้มติดเลยนะครับผมมาดูระบบไฟด้านหน้ากันนะฮะนี่ครับไฟหน้าติดขึ้นมาทันทีเลยไฟสูงไฟต่ำโอ้โหแยงแสบตาเลยนะฮะเป็น แอล อี ดี นะอ่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ธรรมดาเปลี่ยนง่ายราคาถูกหลอดไส้ในหลักสิบบาทเลยนะครับผมก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลไปนะฮะเพราะว่าหลอดไส้เนี่ยหาเปลี่ยนกันได้ทั่วไปเลยนะครับ ตัวตรงนี้นะครับให้มาเป็นคำว่าเมนูนะฮะก็คือเอาไว้แบบดูจอหน้าจอเขาคือเขาเอาปุ่มตรงนี้ออกมาไว้ตรงนี้แทนนึกออกไหมครับมันก็เลยน้ำไม่เข้าจอนะฮะอ่านี่นะฮะ นี่ครับ Trip A นะครับวิ่ง พันสามร้อย Trip B Fuel Eco นะครับ Average สามสิบเจ็ด อันนี้มันเพิ่งพันโลนะก็ยังไปเชื่ออะไรมากไม่ได้นะครับผมอันนี้ เกือบเกือบประมาณสี่สิบโลลิตรนะครับผมแต่จริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพ้น run-in ไปเยอะๆแล้วเนี่ยอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยจะเยอะขึ้นมากด้วยนะครับอยากประมาณสามสิบปลายๆก็อาจจะได้เป็นอ่าประมาณสี่สิบกว่าโลลิตรหรือถ้าออกต่างจังหวัดได้ห้าสิบโลลิตรเลยก็มีนะครับผมอ่าแบตเตอรี่ สิบสี่จุดสาม นะครับแล้วก็อันนี้ V-Belt อ่าทั่วไปนะฮะเอา โอ ดี โอ ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมมาดูควันขาวมีบ้างไหมนะฮะ ไม่มีควันขาวไม่พอนะเครื่องนิ่มมาก โอ้คุณดูดิ นี่บิดจนแบบรถเขยื้อนแล้วอะเครื่องมันยังนุ่มนวลอยู่เลยนะ คันนี้ใครได้ไปเหมือนรถใหม่มือหนึ่งเลยนะฮะ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มีวาล์วแปรผันนะฮะ ดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลังนะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ออกตัวไฟแดงนี่ ปรูดปราดแน่นอน มีกำลังแรงบิดที่ดีนะครับ แบกของขนของก็ได้นะฮะอ่ะใครที่จะเอาไปใช้งานนะครับผมสนนราคาไม่แพงนะ เดี๋ยวบอกราคาเดี๋ยวโหผมว่าโอเคคุ้มค่าเลยนะครับ ตัวเก่านะฮะผมยังขาย สี่สิบสาม เลยนะครับผม แต่นี่ตัวโฉมใหม่คุณต้องฟังก่อนนะ รถหลักเดือนปี หกเจ็ด นะครับ รถพันโลด้วยนะ book service มีด้วยนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับ สีเป็นปี ยี่สิบสาม แต่จด ยี่สิบสี่ กลางปีอีกต่างหาก รถไม่กี่เดือนประกันเหลือเพียบ ประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น โลจากทางยามาฮ่าก็ยังคงอยู่ด้วยนะฮะ ผมขายแค่เพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับ ราคานี้ให้เร็วให้ไวเลยนะ ตัวใหม่สดใหม่นะครับ ออกป้ายแดงเนี่ย หกเจ็ดหมื่นนะฮะ ประหยัดไปเยอะครับคุณผู้ชมครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผมหลายหมื่นเลยนะฮะ ราคานี้เนี่ยเทียบได้กับ พี ซี เอ็กซ์ ตัวปี สิบเจ็ด สิบแปด อะไรประมาณนี้เลยนะครับ เอาเทียบสภาพสวยๆเหมือนกันนะ อ่ะ สี่หมื่น ไปปลายแบบนี้นะครับผม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ ได้ความสดความใหม่และเป็นแบรนด์ยามาฮ่าอันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้ว สบายใจเรื่องคุณภาพได้แน่นอนนะครับ สี่เก้าเก้า รวมส่งให้ฟรี กรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น โคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาท ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนการันตีเลยว่าสบายกระเป๋าแน่นอนนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็โทรมาคุยกันนะฮะอ่ะอันนี้เรื่องการจัดส่งเรื่องที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับเท่านั้นไม่พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะฮะและคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ถ่ายมาแล้วด้วยแต่เราก็ถ่ายซ้ำให้นะครับจะได้ใช้กันยาวๆได้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้คือบริการที่สองส่วนบริการที่สามนะครับผมรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง อันนี้คือแยกต่างหากจาก Wolfper Bike เองเลยนะครับผมหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทน่าจับจองมากๆนะครับราคาเบาๆแบบนี้ราคาเวฟราคา พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่านะฮะใครที่หาไว้ใช้งานหรือน้องๆนักศึกษานะครับอยากได้รถใหม่ๆไม่ต้องขี่ไปซ่อมไปนะครับผมขี่ไปทำงานหรือวัยทำงานนะขี่ไปทำงานมีความสุขกับรถที่มีคุณภาพนะครับและราคาไม่แพงนะต้องที่ Wolfper Bike เลยนะครับรถถูกที่ไหนก็มีนะฮะแต่ถ้ารถดีรายงานตรงไมล์แท้ต้องที่ Wolfper Bike นะครับผมมาอ่ะคันนี้นะครับผมจัดไปนะครับให้ไวเลยใครที่อยากจะขายอยากจะ turn รถนะฮะกับคันนี้สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยเราแปะ คิว อาร์ Code ไว้ให้บนหน้าจอแล้ว หรือว่าจะ add ไลน์ผ่าน ไอ ดี ไลน์ แอท ดับเบิลยู หกสามห้า ก็ได้นะครับ at sign หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัว หกสามห้า แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะฮะสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับเราให้ราคาสูงรับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานไม่ต้องรออนุมัติย้ำว่าไม่ต้องรออนุมัติได้เงินเร็วได้เงินไวแน่นอนรถพร้อมเล่มพร้อมไปถึงโอนเงินจบเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปชมอีกคันกันต่อนะครับกับ Nmax นะครับผมไป Yamaha Nmax ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมแต่คันนี้เหมือนกันเลยฮะ จดปี หกเจ็ด นะคุณผู้ชมนะ เล่มพร้อมชุดโอนครบ book service มีและเข้าศูนย์มาเรียบร้อยแล้ว รถคันนี้เนี่ยนะฮะวิ่งมาแค่ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สดใหม่ใสกิ๊บมากๆนะฮะ สองพันสี่ร้อย โล ตอนพันโลเข้าศูนย์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ รถคันนี้ สอง มือเช่นเดียวกัน จริง ๆ แล้วมือเดียว แต่ว่าเราปิดยอดให้แล้วก็โอนเป็นคนของเราเลยนะครับ จะได้ง่ายต่อการจัดการเรื่องเอกสารนะครับผม เราเน้นที่สภาพรถเป็นหลักกันอยู่แล้วนะฮะ คันนี้เนี่ยเกรด A Masterpiece เลยนะครับผม เรียกว่าเป็นเกรด A เลย เพราะว่ารถมันทั้งวิ่งน้อยและมันทั้งสภาพใหม่มากๆนะครับผมตำหนิมีบ้างนะครับตามการใช้งานริ้วรอยนะฮะชิวหน้าเวลาแบบล้างเช็ดผ้าอ่าผ้าคีริ้วไม่สะอาดมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะมีแบบขนแมวเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าเวลาไปจอดตามตลาดนัดนะครับโดนนิดนึงนะฮะเนี่ยนิดนึงจริง ๆ ตรงนี้ผมว่าเอาเครื่องปั่นขัดน่าจะออกนะครับผมเนี่ยตรงนี้ไม่มีรอยเลยเห็นไหมฮะไม่เคยล้มไม่เคยชน ไม่เคยแม้กระทั่งล้มแปะนะครับอ่ะล้างออกมาแล้วก็สวยใสนะครับแข้งเครื่องใหม่กิฟนะฮะหยอกดอกยางใหม่กิฟโช้คไม่มีรั่วซึมนะครับลงน้ำมันลงน้ำยาให้เรียบร้อยนะฮะแข้งเครื่องสะอาดตานี่ mark เดิมนะครับยังอยู่เลยนะครับ สปริงใสทั้งหน้าทั้งหลังแข้งเครื่องสวยใส รถไม่มีล้มชนหนักใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ สวิงอาร์มสวยดิสเบรกใส เอ บี เอส มีครบหมดนะครับผมมี เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลังอยู่แล้วนะครับในซีรีส์ Nmax ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปเลยทีเดียวนะเอามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับผมรถ สองพัน โลนะฮะดอกยางเหลือเพียบจิกแล้วยังเด้งด้วยนะครับนี่ดิสเบรกแทบไม่สึกเลยนะครับผมเริ่มเป็นรอยนิดๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ไม่มีสะดุดเลยนะฮะใหม่มากๆนะครับตามหัวน็อตก็ยังสวยอยู่นะครับอันนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าโดนฝนมาเล็กๆน้อยๆนะครับพอปัดออกก็จะเห็นว่ารถมันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะนี่นะฮะดิสเบรกปั๊มเบรกอะไรเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับรถสภาพถือว่าจัดอยู่ในหมวดที่สวยนะครับผมนี่คันนี้นะอ่ารถปี หกเจ็ด นะครับหรือคศสองพันยี่สิบสามนะฮะอ่าเป็นสีของปีที่แล้วนะครับผมแต่ว่ามาจดทะเบียนปี หกเจ็ด นะครับผมก็เรียกว่าใหม่แหละเพราะจริงๆแล้วปกติรถที่จด หกเจ็ดอ่ะก็ต้องสีเป็นของปีที่แล้วอยู่แล้วเนาะไม่มีใครได้สีของอนาคตอยู่แล้วใช่ไหมล่ะฮะอ่ะมาจับเครื่องกันดูดีกว่าจับท่อดีกว่าว่าเครื่องจะดีกันแค่ไหนนะครับจับท่อเสียให้ดูนะ นี่ตัวสวิตช์เป็นสีดำด้านแล้วนะดูดุขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น อ่าช่องนะครับให้ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะฮะนี่ปุ๊บส่วนตรงนี้ก็ลึกหน่อยแต่ว่าไม่มีฝาปิดแต่จริงๆมันมีขายฝาปิดแยกต่างหากนะคุณผู้ชมไปลองดูกันได้นะครับอ่ะแต่อันนี้ผมไว้ในนี้ดีกว่า ตรงฝั่งนี้เนี่ยนะฮะจะมี power outlet อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆไรเดอร์หรือว่าใครที่จะเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือระหว่างเดินทางนะครับก็ใช้งานได้นะอ่ะแล้วก็ตัวนี้มีระบบ Y Connect มาให้ด้วยนะครับเป็นตัวท็อปสุดของเขามี traction control นะครับผมนี่ฮะ traction control เอ บี เอส มาให้พร้อมเลยนะครับมาสตาร์ทกันดีกว่า ทีเดียวติดนะครับแล้ว feeling การเบรกคุณดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูทีละข้างเลยนะ โอ้โห เป็นไง นุ่มเลยนะฮะ มันเหมือนน้องๆป้ายแดงเลย เอางี้ดีกว่า เหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ เบรกนุ่มเบรกแน่นเลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี สูงต่ำติดครบทั้งหมดนะครับ อ่า ไฟไฟหลัง นะฮะ เลี้ยวซ้ายติดไฟท้ายติดไฟเบรกครบนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมด เมนูอยู่ตรงจุดนี้เหมือนกัน ตัว generation ใหม่เขาจะไม่เอาจอ อ่า ไม่เอาปุ่มอยู่ในจอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะป้องกันปัญหาเรื่องน้ำเข้าหน้าจอนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ average ก็ประมาณ สามสิบ กว่าโลลิตร ถ้าเกิดในเมืองนะฮะ แต่จริงๆ ยังเชื่ออะไรไม่ค่อยได้ อ่ะ มันเพิ่งพ้น run-in ไปได้ไม่นานนะครับผม แบตเตอรี่ สิบสี่ อ่ะ ใช้ได้เลยนะครับผม traction control on นะครับ แล้วก็มีจับ trip oil trip belt โอ ดี โอ นี่ก็คือ สองพัน โลนะครับ โดยประมาณนะ มีระบบอ่า stop start system ก็คล้ายๆ idling stop นะครับ แต่ใช้เวลา ห้า วินาทีนะฮะ แล้วก็มีไฟ hazard หรือไฟพามาหาแถมมาให้เลยนะครับ ในประกับนะ นี่ฮะ กดใช้งานได้เลยทันทีเห็นไหมติดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมใช้งานได้ครบพร้อมเลยนะฮะ ขออนุญาตดับเครื่องครับผมปุ๊บเรียบร้อยมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะฮะ ตัวนี้นะครับผมเคยขายตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมวิ่งแบบวิ่งเยอะกว่านี้นะ วิ่งประมาณ หกเจ็ดพัน โลด้วยนะครับ ขายไป หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ตัวนี้รถปีนี้เลยนะฮะ รถอายุไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผม สองพัน โลแล้วมี book service แล้วเข้าศูนย์ตอน หนึ่งพัน โลเรียบร้อยแล้วด้วย รถใสใหม่กิ๊บแบบนี้ ผมขายแค่เพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โคตรคุ้มครับคุณผู้ชมครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้อะไรไปบ้างได้ Nmax ตัวท็อปสุดไปนะครับ ตัวท็อปสุดมันต่างจากตัวธรรมดาไง คือมี traction control นะครับ มี traction control มี เอ บี เอส อะไรมาพร้อมนะครับ แล้ว เอ บี เอส เนี่ยมีทั้งหน้าทั้งหลังด้วยนะครับ มีระบบ Y Connect มาให้ด้วยนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ได้ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลัง เอ บี เอส หน้า เอ บี เอส หลังนะครับ แล้วก็ traction control เอาไว้กันลื่นเวลาแบบถนนเปียกหรือว่าถนนแบบว่าความเร็วล้อหน้าล้อหลังไม่สัมพันธ์กันนะครับ มันจะทำงานกับ เอ บี เอส แล้วยิ่งปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมนะ มาดูใต้เบาะกันนิดนึงนะครับสำหรับสายพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ก็ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เพราะว่าใต้เบาะของเขาเนี่ยสามารถใส่หมวกน็อกเต็มใบได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้ใส่ gadget ได้อีกนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณคุณพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยไปซื้อแกงนะครับผมมันจะจุถุงแกงได้เยอะมากๆนะครับนี่ฮะเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับรถปี หกเจ็ด ภาษีหมดปี หกแปด นะครับผมมีอ่าบาร์โค้ดแถมมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็นี่คู่มือนะครับกุญแจสำรองนะฮะแล้วก็ book service ก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับเข้าศูนย์มาแล้วเรียบร้อยคุ้มค่าแน่ๆ ได้รถสภาพแบบป้ายแดงไปนะครับเกรด A เลยนะฮะคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลย ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับบอกให้เลยว่าคุ้มค่าครับอ่ะแล้วก็อยุธยาปทุมธานีนะครับส่งฟรีนครปฐมนนทบุรี สมุทรปราการสมุทรสาครส่งฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับอันนี้บริการแรกบริการที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เท่านั้นไม่พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกหนึ่งรอบด้วยก่อนส่งมอบนะครับ ส่วนบริการที่ สาม รับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยนะ อันนี้คือของ Wolfper Bike เองเลยนะครับ หนึ่ง เดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว แต่คันนี้เหมือนโช้คสองชั้นเพราะมีประกันของศูนย์อยู่ด้วยนะครับ คุณสามารถเอาเข้าศูนย์ยามาฮ่าได้ทั่วประเทศไทยเลย ใครอยากจะขายรถ ใครอยากจะ turn กับรถคันนี้ สแกน คิว อาร์ code มาได้เลย เราแปะ คิว อาร์ code มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ผ่าน ไอ ดี Line at sign W หกสามห้า at sign หนึ่งตัว W หนึ่งตัว หกสามห้า นะครับ เราให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับผมย้ำอีกครั้งโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะ คุณได้เงินก่อนค่อยปล่อยรถนะครับ โคตรแฟร์เลยนะฮะ รับซื้อทั่วประเทศไทยนะครับผมเดี๋ยวไปชม ADV สามห้าศูนย์ กันดีกว่าว่าจะสวยราคาดีกันขนาดไหนนะครับผม Nmax คันนี้จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่ารถเข้าก่อนอ่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะฮะไปติดตามใน Facebook ได้เลย เราจะลงรูปตัวอย่าง spoil ให้ดูก่อนนะครับผมไปไปดู ADV สามห้าศูนย์ กันอ่าแล้วครับผมพระเอกของวันนี้นะฮะ ADV สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง แต่งมาหลายอย่างด้วยนะฮะ สปอตไลท์นี่ของ Motowolf เลยนะฮะ แล้วก็ใส่นี่ crash bar ด้านข้างเนี่ยล้อมไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะจับหลังเดิมยังอยู่นะครับผมแล้วก็ใส่นี่ฮะนี่ Hug Rider นะครับผมเป็นตะแกรงหลังเนี่ยสามารถใส่กล่องรับน้ำหนักได้ดีทีเดียวนะครับผมผมเดาว่ายังไงต้องมี สามถึงห้า โลนะฮะที่รับน้ำหนักได้นะครับผมอ่ะสภาพโดยรวมไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับรถถือว่าสวยใช้ได้นะครับแล้วมีของแต่งด้วยนะสปอตไลท์เนี่ยหลายตังค์แน่นอนเป็นพันนะครับแล้วก็มีที่จับมือถือของ Motowolf อีกต่างหากนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้แยกนะครับเอาไว้แบบคุมสปอตไลท์สวยมาก คือ cockpit ตรงนี้เนี่ยสวยเลยนะครับสามารถเปิดสปอตไลท์เปลี่ยนไฟเหลืองไฟส้ม อันนี้กดดูด้านบนหน้าจอกดไฟผ่าหมากมีแตรนะครับมีบังคับ traction control มีไฟ pass ไฟสูง ไฟต่ำไฟ pass นี่โอ้โหคือรวมส่วนประกับด้านนี้คือเหงาไปเลยนะครับเรียบๆเลยมีแค่อ่า switch off run แล้วก็สตาร์ทจบแค่นั้นเลย มีการ์ดมอไอ้การ์ดแฮนด์มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ชิวหน้าของ Speedy แท้นะฮะคมใสปรับระดับได้ แต่ปรับระดับตรงนี้นะครับก็คือเราต้องดึงสองข้างนี่แบบนี้นะครับดึงสองข้างแล้วก็ปรับโยกขึ้นไปข้างบนนะฮะก็สามารถเอาชิวหน้าให้สูงขึ้นได้แล้วนะครับ ADV เนี่ยผมว่ามันเป็น king นะในอ่าพิกัดแบบ สามร้อยห้าสิบซีซีเอางี้ดีกว่า เล่าอย่างนี้นะครับ จริงๆ สมัยก่อนเนี่ยมันมีแค่ Forza กับ X-Max ใช่ไหม Forza เนี่ยจะเน้นนุ่มนะครับผมทางเรียบทางดำเนี่ยนุ่มนะครับผมซอกแซกในเมืองได้ดีประมาณนึง เพราะว่าพอเป็น Generation สอง Generation สามห้าศูนย์ แล้วเนี่ยเขาปรับมาให้มันผอมขึ้นนะฮะขี่ในเมืองก็ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยไม่เหมือน Forza Gen หนึ่ง ที่แบบอ้วนตับเลยนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บคู่แข่งของเขาก็จะเป็น X-Max สามร้อย ตรงรุ่นนะครับผมตัว X-Max สามร้อย เนี่ยก็จะเน้นสไตล์สปอร์ตนะครับเหมือน Benz กับ บี เอ็ม เนาะตัวหนึ่งนุ่มตัวหนึ่งเน้นสปอร์ตขี่ความเร็วสูงนิ่งแน่นนะครับทีนี้เนี่ยมันไม่มี Scooter อะไรเลยที่ออกแนว adventure หรือว่าผจญภัยหรือว่าขี่ไปบนท้องถนนทางดำก็ดี ทางฝุ่นก็ดีนะครับ ADV ก็เลยมาตอบโจทย์ครับผมมันพัฒนามาจาก เอ็กซ์ ADV เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็สืบมาเป็น ADV หนึ่งร้อยหกสิบ และขยับไซส์มาเป็น ADV สามห้าศูนย์ ซึ่งโช้คหน้าของเขาเนี่ยจะดีมากๆ เขาได้ Upside Down ทั้งๆที่ตัว Forza เนี่ยยังเป็นตัวแบบ telescopic ทั่วไปอยู่นะฮะแต่ตัวนี้ได้ Upside Down แล้วนะครับผมนะก็ยางที่ให้มาก็จะเป็นยางแบบลายแบบแนวออกแนวข้าวโพดหน่อยๆนะครับผมก็คือทางดำได้ทางฝุ่นนิดๆหน่อยๆได้นะครับแล้วคันนี้เนี่ยมันด้วยความที่มันวิ่งแค่ ห้าพัน โลดิสเบรกก็ยังสวยใสอยู่นะครับอันนี้ปาดให้ดูนะเพราะว่าเราล้างลงน้ำยามานะครับอาจจะมีรอยน้ำยาบ้างพอเอาปาดน้ำยาออกนะครับคุณก็จะเห็นเลยว่าดิสเบรกเนี่ยมันใสมากๆนะครับแล้วโช้คหน้าของเขาเนี่ย Showa สลักมาเลยนะครับ คือโช้คหน้าโช้คหลัง Showa เนี่ยมันระดับโลกนะฮะมันมันนุ่มนวลมันชวนฝันมากๆแล้วได้ upside down ไม่พอนะด้านหลัง sub tank ของ Showa แท้อีกต่างหากนะครับเดิมติดรถเลยนะฮะลูกยางใสๆแข้งเครื่องสวยๆขี้เกลือไม่แทบไม่มีเลยนะครับมาดูใต้ท้องกันบ้างนะฮะตัวนี้เนี่ยใต้ท้องเนี่ยสวยทั้งกรองทั้งแคร้งทั้งอลูมิเนียมนะครับผมคือสวยใสมากๆเรียกว่าหล่อกันเลยทีเดียวนะฮะกำลังแรงบิดนะครับพิกัดรถเป็น สามร้อยห้าสิบซีซีเหมือน Forza Gen ใหม่เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ลดแรงเสียดทานนะครับผมประหยัดน้ำมันแน่นอนนะฮะกลายเป็นรถที่ดีคันหนึ่งผมมองว่ามันเป็น king เพราะอะไรรู้ไหมคือขับอาออกทริปธรรมดาถนนดำก็ขับดีเพราะว่าได้โช้คหน้า upside down ได้โช้คหลังเป็น Showa นะครับขับออกลุยหน่อยก็ดีด้วยความที่ออกแบบมาเนี่ยให้ลุยได้นิดๆหน่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าขึ้นเขาแบบว่าปีนหินอะไรแบบนั้นนะมันไม่ใช่ enduro หรือว่าไม่ใช่วิบากโดยตรงนะครับมันเป็น Scooter adventure นะครับคันนี้ตำหนินะฮะผมถือว่าคันนี้เป็นเกรด A นะตำหนิก็มีบ้างนะครับเนี่ยเวลาซ้อนท้ายอาจจะมีแบบขากางเกงไปโดนบ้างหรือตรงตูดนะครับผมนี่นะฮะตรงนี้เนี่ยโดนแดดนิดนึงนะครับผมก็จะมีซีดนิดหน่อยแต่พอลงน้ำยาปุ๊บก็กลับมาดำเข้มเหมือนเดิมอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดิสเบรกมีทั้งหน้าและหลังนะฮะยาง Metzeler นะครับก็ถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมใช้งานด้วยนะอ่ะน็อตเนิร์ดเดิมโรงงานมาเลยนะครับสภาพส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆก็จะเป็นรถเดิมโรงงานนะครับผมอ่ะเก๊ะด้านซ้ายนะครับจะสามารถเก็บของได้เล็กน้อยตรงนี้นะฮะนี่ก็ใส่กุญแจใส่ตัวแบบไม้ไอติมนะครับพวกนี้ได้นะครับเป็นกุญแจรีโมทตรงหัวโช้คมีสลักมาเลยนะครับคำว่า Showa นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะอ่ะด้านขวาไม่มีเก๊ะอะไรนะครับแล้วก็ใต้เบาะนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูปุ๊บ นี่ฮะใต้เบาะกว้างมากๆนะครับไม่แพ้ตัว Forza เลยนะครับใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะครับแล้วก็ใส่พื้นที่ได้เยอะแยะเลยนะฮะ book service เข้าศูนย์ตอนพันโลเรียบร้อย book service มีสมุดรับประกันมีเท่ากับว่ามีประกันศูนย์ไอตัวห้าปี ห้าหมื่น โลยังอยู่สามปี สามหมื่น โลก็ยังไม่หมดด้วยนะครับรถเป็นสองโมเอ่อสองมือนะครับผมสองมือเนี่ยคือเขาอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกันรถอันนี้รถคุณหมอนะฮะใช้งานดูแลรักษาดีมากๆนะครับอ่าคุณหมอทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนกันนะครับก็เรียกได้ว่าคนนึงเนี่ยเขาย้ายโรงพยาบาลไปย้ายจังหวัดไปใช้ทุนเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าหมอมันมีการใช้ทุนมีอะไรพวกนี้เนาะอ่ะก็เรียกได้ว่าให้ฝากเพื่อนเอาไว้ที่เขาเป็นประจำอยู่ที่นี่นะครับผมก็ อ่าขายมาให้กับเพื่อนนะเพื่อนก็เอาไปใช้แบบขี่ไปจ่ายตลาดนะครับก็เลยมันนิดเล็กน้อยๆนะฮะเอาง่ายๆว่าเนี่ยนะฮะกล่องหลังยังไม่ได้ติดเลยนะครับว่างั้นดีกว่านะครับเห็นไหมฮะปกติติดกล่องหลังแล้วมันจะเป็นรอยใช่ไหมรอยจับรอยอะไรอย่างนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ปิดเลยนะเพราะว่าเขาบอกไม่มีเวลาได้ออกทริปจริงอ่าคนเป็นหมอก็มีจุดที่น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับผมนะอ่ะตัวนี้วิ่งมาทั้งหมดนะครับผมอันนี้เป็น My Trip นะครับเดี๋ยวผมจะกดมาเป็นตรงนี้ให้นี่เห็นไหมโอ้โหควบคุมง่ายมากแค่นี้กดแค่นี้เลยเห็นไหม total หกพัน โลนะครับผม หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับแล้วก็ตอนนี้ทาง Wolfper Bike service ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะใครที่จะเอาไปเข้าศูนย์เข้าต่อได้เลยนะครับผมนะจับถ้อยเสียให้ดูนะครับผมจับตรงที่เป็นโลหะนะมาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมจับปุ๊บสตาร์ทปั๊บนี่โอ้โหรอบเดินเบาวิ่งขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนิ่งๆเลยนะคุณผู้ชมนะโอ้ อันนี้เขาใส่ฟิล์มกันรอยมาด้วยนะเกิดคุณผู้ชมนี่ไงเกิดคุณผู้ชมไม่ชอบแล้วลอกออกได้เลยนะครับแต่ผมว่าปิดไว้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันตัวนี้จะมีทั้ง traction control นะครับมีทั้ง เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะฮะมาให้ครบให้พร้อมแล้ว traction control เนี่ยเขาสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้ง่ายๆเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้ผมปิดแล้วก็คือ cancel traction control อันนี้ก็ traction control นะครับผมหลักๆประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวดูไฟเลี้ยวนะครับก็คือเปิดไฟผ่าหมากให้ดูเลยนะฮะนี่ครับ ติดหมดเป็น Full แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับผม ด้านหน้าด้านหลังนะฮะไฟหน้าก็เป็น Full แอล อี ดี มี Daytime Running Light นี่กดปุ๊บปุ๊บนี่หล่อมากๆครับคันนี้ออกทริปมาพร้อมได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับผมเปิดไฟหน้านี่เป็นแบบกระพริบนะฮะ อ่าอันนี้เป็นแบบกระพริบช้านะครับกระพริบเร็ว นะครับ มีหลายจังหวะนะฮะแล้วก็อันนี้ปิดอันนี้เปิดนะฮะนี่อันนี้เปิดค้างก็ได้นะครับผมอันนี้เปิดเป็นไฟสีขาว อ่าแล้วก็อันนี้เป็นไฟผสมก็จะออกสีส้มแบบนี้ นะครับผมนี่ไฟเหลืองเราเลือกได้นะครับไฟเหลืองไฟขาว ไฟส้ม ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคหลักๆประมาณนี้นะฮะเล่นให้ดูประมาณนี้ก็คุณสามารถบังคับกันตรงนี้ได้เลยนะครับนี่บังคับกันตรงนี้ได้เลยนะอ่ะปิดไฟพามาปุ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปุ๊บเรียบร้อยนะครับดับเครื่อง ดับเครื่องเรียบร้อยสภาพโดยรวมไม่มีล้มชนหนักใดๆทั้งสิ้นรถสภาพสวยราคาดีเร้าใจแน่นอน book service ก็มีนะครับผมตัวนี้ผมขออนุญาตขายพร้อมของแต่งไปเลยแบบนี้นะฮะในราคาแค่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมไม่มีเก้าร้อยนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชมครับราคานี้รวมส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนี่ฟังอีกครั้งนะครับรวมส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะอยู่จังหวัดอะไรก็ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้โคตรเล้าใจเลยนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วของแต่งเป็นพันนะครับแค่ rack ท้ายไฟนะครับโอ้โหก็น่าจะมีรวมๆสลตะแล้วน่าจะครึ่งหมื่นได้นะครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถพร้อมเล่มชุดโอนครบมีของแต่งพร้อมออกทริปแล้ววิ่งแค่ หกพัน โลนะครับเข้าศูนย์มาแล้วด้วยคุ้มค่าแน่นอนนะครับราคานี้ยังกับ Forza สามร้อย ห้าสิบ ใครที่หา Forza สามร้อยห้าสิบ ลองดู ADV ก่อน เพราะคุณจะใช้มันได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน คันที่แล้วผมก็ขายประมาณนี้นะ เป็น Forza ด้วยนะฮะ แล้วปีเก่ากว่านี้ด้วยนะครับ อันนี้ปี ยี่สิบสอง แล้วนะคุณผู้ชม แล้วเป็นโมเดลใหม่ ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ห้ามพลาดห้ามช้าเลยบอกได้เลย ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมนะครับผมราคาเราๆแบบนี้มาพร้อมของแต่งแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน รวมส่งทั่วประเทศฟรี บริการที่ สอง ตรวจเช็ค ยี่สิบ จุด ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ บริการที่ สาม รับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfbike เองให้อีก หนึ่ง เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่กินกันรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว สาม บริการนี้ให้ไปในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าใครที่จะขายรถอยากจะ turn รถกับคันนี้นะครับหรือว่าจะขายเฉยๆก็ได้นะ add ไลน์มาได้ที่ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า แอท ไซน์ หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัวและ หก สาม ห้า ถ้าเกิดมันยากไปสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ผมแปะ คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้ว สแกนง่ายๆ ทักไลน์มาได้เลย ส่งรูปรอบคันมาได้เลย รถสวยเล่มพร้อม เรายิ่งให้ราคาสูงนะครับ ดันให้สุดเพดานกันไปเลยนะฮะ คุยกันจนกว่าราคาจะพอใจนะครับผมนะอ่ะก็ถ้าเกิดว่าหารถเอาไว้ใช้งาน หรืออยากจะขายรับเงินด่วนนะครับ ก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับผม คันนี้ช้าอดแน่นอนนะ จองก่อนได้ก่อนเท่านั้นเลย ADV สามห้าศูนย์ มีคุณภาพแบบนี้นะครับ รถถูกที่ไหนก็มีทั้งนั้นแหละฮะ แต่ถ้ารถดีมีคุณภาพไม่แท้รายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike นะครับผมจัดสรรให้นะ อ่ะโอเค วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สาม คันนี้นะครับผม ใหม่ๆกริบกริบทั้งนั้นเลยนะฮะ เปิดสัปดาห์กันด้วยรถสภาพใหม่ๆกันไปเลยนะครับผม วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ